สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัต พันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี มีนนะครับผมในเดือนพฤศจิกายนพ.ศ. 2565 ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ที่จับได้ก็ได้ไพ่10ถ้วย นะครับผม10ถ้วย แล้ววันนี้ก็จะพูดถึงพื้นดวงชะตา พื้นดวงชะตาก็จะพูดทุกคลิปนะครับผม ก็จะมีแปลกแตกต่างไปบ้างแล้วก็วันนี้เปิดไพ่4ใบเหมือนเดิม ไพ่4ใบเนี่ยจะเน้นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมอาจจะมีอดีตปัจจุบันอนาคตหรือยังไงจะเน้นเดือนพฤศจิกาแล้วก็สรุปนะครับ ก็พื้นดวงราศีมีนนะครับผมผมจะบอกว่าคนที่จิตใจอ่อนไหวคนที่ ตามอารมณ์เป็นใหญ่ คนที่มีความอ่อนโยน ในที่นี้จะ เอ็นไปซ้ายเอ็นไปขวาก็ได้หรือจะ คิดว่าเป็นคนใจบุญ เป็นคนที่ใจร้ายเป็นคนที่รุนแรง มันขึ้นอยู่กับอารมณ์เพราะอารมณ์ของเขาจะเป็นบทจะร้ายก็ร้ายบทจะดีก็ดีมันเหมือนกับปลาที่ว่ายวนคือปลาตัวนี้อาจจะเรียกว่าพายเรือในอ่างก็ได้ เพราะว่าอารมณ์ของเขาไม่แน่นอนอารมณ์ของเขาขึ้นอยู่กับการชักของผู้อื่นเช่นผู้อื่นจะชักไปทางซ้ายผู้อื่นจะชักไปทางขวาก็ได้นี่คือโดยสังเขป เพราะฉะนั้นราศีมีนผมจะบอกว่า อารมณ์คุณต้องเป็นนายของอารมณ์ตัวเองนี่คือ keyword สุดท้ายเลยนะคนจริง keyword นี่ก็สรุปเลยนะ วิธีการแก้ไขทางราศีมีนคือราศีมีนส่วนใหญ่จะได้ดีก็คือเรื่องของธรรมะเรื่องของการวิปัสสนากรรมฐานเรื่องของการเข้าไปสู่ศาสนาไม่ว่าศาสนาใดก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะคริสต์หรืออิสลามหรือจะพุทธแต่ผมจะบอกว่าศาสนาทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดีไม่ว่าคุณจะเป็นยังไงก็ตามแต่ผมจะบอกว่าเรื่องของศาสนาก็คือเรื่องของศาสนาเรื่องของจิตใจเรื่องของจิตวิญญาณคือเรื่องของจิตวิญญาณ ก็คือเรื่องของการทำสมาธิหรือ meditation นะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าการที่ราศีมีนเนี่ย ทำสมาธิหรือฝึกปฏิบัติให้ใจของเราเนี่ยมีความคงทนและแน่วแน่ในที่สุดเนี่ย เป็นสิ่งที่ควรทำเป็นประจำไม่ว่าคุณจะอยู่ศาสนาไหนก็ตาม ควรที่จะปฏิบัติจิตหรือว่าทำสมาธิเป็นประจำเพื่อให้จิตใจของคุณเข้มแข็งและแข็งแกร่งและเข้าสู่ทางจิตวิญญาณนี่คือวิธีการที่ราศีมีนเนี่ยจะค้นพบแสงสว่างของชีวิตเพราะว่าราศีมีนคน ผมพูดตรงๆนะ เป็นคนเก่งมีความสามารถสูง เป็นคนที่มีเซนส์เป็นคนลึกลับเป็นคนที่มีอารมณ์ค่อนข้างที่จะแปรเปลี่ยนง่าย แล้วตรงนี้ถามว่าเป็นคนที่มีความคิดปัจเจกเจ้ามีอะไรก็แล้วแต่ เป็นคนที่ ผมจะบอกว่าราศีมีนเนี่ยเป็นคนที่ create มีความ create คิดมีความ create สูงเป็นคนที่สามารถเป็นศิลปินเป็นดาราเป็นนักร้อง นักร้องอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่แต่เป็นศิลปินเป็นดาราหรืออาชีพที่ต้องคิดเป็นคนมีความเป็นกวีก็ได้ เพราะฉะนั้นถามว่าความ create ความคิดของราศีมีนจะประเจิดประเจ้อมาก เพราะฉะนั้นถามว่าเป็นนักเขียนนิยายก็เหมาะเป็นกวีก็เหมาะเป็นคนที่ ทำเกี่ยวกับ ครีเอทีฟเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับ YouTube ยูทูบเบอร์หรือแม้กระทั่งเป็นบล็อกเกอร์นักเขียนนักคิด อะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งเป็นหมอดูเป็นนักโหราศาสตร์เพราะเป็นคนที่ใจดีและจริงใจ แล้วก็ไอการที่เขามีความสามารถหลากหลายด้านเป็นคนที่มีทักษะในการโฆษณาเป็นคนที่มีทักษะในการพูดคุยกับคนอื่นได้ดีแต่เพียงแต่อารมณ์รุนแรงไปหน่อยถ้ามีคนชักจูงไปทางนู้นทางนี้เพราะเป็นคนที่อารมณ์ไหวติงไหวเอ็นได้ง่ายเพราะฉะนั้นถามแก้ตรงนี้ก็พอ แก้ด้วยอะไรผมก็บอกไปแล้ว เพราะฉะนั้นถามว่าการที่เขาจะมีความสามารถสูงเนี่ย เป็นสิ่งที่ติดตัวมาแต่กำเนิดของเขาเพราะฉะนั้นถ้าตรงเนี้ยใช้ให้เป็นแล้วก็ควบคุมจิตใจหน่อยหนึ่ง กับการที่จะ ไหวติงก็คือหมายถึงว่า โดนคนอื่นชักจูงไปหรือบางทีก็อาจจะเป็นคนที่ฟุ้งเก่งหรืออะไรมโนเก่งหรือจินตนาการ เยอะไปหน่อย นี่คือข้อเสีย เพราะฉะนั้นถามว่าจินตนาการเขาดีเพราะว่าสามารถเป็นนักเขียนนิยายหรือเป็นคนที่สามารถคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆได้เยอะ เพราะฉะนั้น ถามว่าการคิดหรือว่าวางแบบแผนหรือคิดระเบียบ เขาเรียกว่าอะไรนะคิดอะไรใหม่ๆให้กับบริษัท เช่นจะเป็นคนที่คุมการเงินคุมบริษัทคุม เขาเรียกว่าคุม หรือเขาเรียกว่าเป็นคนตัดสินใจแทนบริษัทเราเรียกอย่างนี้ดีกว่าตัดสินใจแทนบริษัทอย่างเช่นบริษัทนี้ต้องการตัวคุณให้คุณไป วางลู่ทางอนาคตเกี่ยวกับการเงินเกี่ยวกับบริษัทราศีมีนก็จะสามารถทำได้ด้วยดี นี่คือสิ่งที่ผมจะบอกแค่อย่างเดียวนะที่จะบอกเกี่ยวกับราศีมีน เพราะฉะนั้นราศีมีนถามว่าเรื่องความรักก็อาจจะดีได้ถ้ามีธรรมะในจิตใจ ไม่พูดถึงศาสนานะไม่พูดถึงนะแต่ผมจะบอกว่ามีธรรมะในจิตใจดีแน่นอนแต่ว่า ถ้าไม่มีล่ะถ้าไม่มีชีวิตก็อาจจะลุ่มๆดอนๆตามใจอารมณ์ อะไรอะไรประมาณนี้นะครับผมแต่อาชีพก็บอกไปแล้วและราศีมีนผมจะบอกว่า เรามาดูอันนี้วันนี้พูดพื้นดวงแค่นี้นะครับผม ราศีมีนเนี่ยมีการคิดอะไรต่างๆที่ผมพูดไปแล้วนะ แต่ผมจะบอกว่า ไพ่ใบนี้เนี่ย วันนี้สายตาไม่ค่อยดีนะครับผม ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่10ถ้วยผมมองว่าอดีตที่ผ่านมาหรือว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหรือช่วงปัจจุบันก็ได้นะช่วงปัจจุบันหรือช่วงที่คุณเจอมาเนี่ย เน้นเดือนไหนก็คือเน้นเดือนพฤศจิกายนนะ หรือที่เกิดขึ้นก่อนเดือนพฤศจิกายนจะเน้นแบบนี้เป็นพิเศษ มีความสุขดี มีความสุขพอใจกับชีวิตตัวเองไพ่ใบนี้ไม่ได้สอนถึงการเงินเท่าไหร่แต่ก็จะบอกว่าการเงินของคุณคุณก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจเท่าไหร่แต่ว่าก็มีความสุขกับชีวิตมีความหฤหรรษ์ถ้าคุณคิดอะไร มีสิทธิ์ที่จะสมปรารถนาได้สูงสำหรับสิ่งที่คุณคิดไพ่ใบนี้ไม่ใช่เป็นการที่แบบโอ๊ยสุขด้านเงินทองสุขด้านอะไร แต่มันเรียกว่าความพึงพอสุขในที่นี้หมายถึงสุขแบบว่า เขาเรียกว่าการเงินดีการทองดีร่ำรวยมหาศาลมันไม่ใช่แบบนั้น แต่มันหมายถึงว่าคุณมีความสุขกับชีวิตแม้ว่าคุณไม่ได้มีมากเท่าไหร่แต่คุณก็มีความสุขกับชีวิตช่วงนี้ดีแม้ว่าเพื่อนของคุณจะรวยพันล้าน แต่คุณรวยแค่ สมมตินะเอาสัก 200,000 300,000 หรืออาจจะมีประมาณสัก10 ล้าน20 ล้านหรือจะเป็น100 ล้านเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าคุณก็มีความสุขถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้รวยพันล้านแต่คุณก็มีความสุขกับฐานะของคุณดีที่ผ่านมา หรืออาจจะมีความคิดที่จะสร้างครอบครัวที่จะสร้างอะไรใหม่ๆที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับ ครอบครัวของคุณหรือเริ่มต้นในทางที่ดีเพราะว่าคุณมีความคิดที่จะแต่งงานมีความคิดที่อยากสร้างครอบครัวก็ได้เป็นการที่คุณคิดอะไรประมาณพวกนี้หรือมีการที่แบบว่า เนี่ยเห็นไหมไพ่มันเริ่มต้นเป็นไพ่ที่แบบว่าไพ่ใบนี้ทำไมถึงบอกว่าเริ่มต้นไม่ใช่ว่ามีครอบครัวไปแล้วหรือมีความสุขกับครอบครัวหรอก็ได้แต่มันเป็นไพ่ใบแรกที่เกิดขึ้นก็แสดงว่าหลายๆคนที่เป็นราศีมีนอาจจะมีความ อยากจะสร้างครอบครัวก็เป็นไปได้สำหรับคนที่ยังวัยรุ่นอยู่ หรือบางคนแก่แล้วก็อาจจะสร้างครอบครัวนะถ้าอยากคิดสร้างครอบครัวใบนี้เป็นไพ่ของการเริ่มต้น ถามว่าอยากจะสร้างครอบครัวอยากจะมีอะไร หรือว่ามีความสุขดีได้อะไรเริ่มต้นความสุข เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างหรือ คิดอยากจะก่อร่างสร้างอาณาจักรก็ได้ คิดอยากจะก่อร่างสร้างครอบครัวขึ้นมา หรือบางทีก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นของสิ่งดีๆใครเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณก็จะรู้ดีนะครับผมว่าไพ่ใบนี้ถ้าคุณมีความรู้สึกดีๆแล้วอะไรจะตามมาถ้าใครที่รู้สึกเศร้าสร้อยเหงาหงอยไม่มีอะไรเลยรู้สึกซึมเศร้า รู้สึกแบบทุกข์ มันไม่มีอะไรดีหรอกเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ย มันก็เลยบ่งบอกว่าถ้าคุณมีความรู้สึกแบบใบแรกใบนี้อะไรก็แสดงว่าสิ่งดีจะมาเพราะหมายถึงคุณมีกำลังใจคุณมีความสุขคุณมีความคิดที่จะมีความหวังไพ่ใบนี้ยังหมายถึงความหมายโดยในว่า ถ้าคุณมีความคิดหรือมีความรักหรือมีความสุขมีความอะไรก็แล้วแต่ ถ้าใครที่ไม่มี มันหมายถึงว่า อาจจะต้องไปเรียนธรรมะหน่อย ต้องไปศึกษาเกี่ยวกับด้านธรรมะมันถึงจะช่วยชีวิตคุณได้ เพราะไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้หมดที่เป็นราศีมีนนะครับผม มันหมายถึงว่าดวงคุณอาจจะมีอะไรมาแทรกก็เป็นไปได้นะ แต่ผมจะบอกว่าใบเนี้ยเป็นใบที่ว่าคุณควรถ้าใครที่ยังไม่มีอะไรอย่างที่ผมบอก ควรที่จะเริ่มต้นลุกขึ้นมาได้แล้ว ลุกขึ้นมาที่จะสร้าง อะไรของตัวเอง หรือคิดว่าเนี่ย ใบนี้ทุกอย่างมันจะเป็นทางธรรมทางโลกหรืออะไรแล้วแต่ สร้างของตัวเองขึ้นมาได้แล้ว เริ่มก่อร่างสร้างตัว หรือว่าเริ่มต้นอะไรบางอย่างขึ้นมาเป็นรูปธรรมได้แล้วนะครับผมณตอนนี้ แต่ผมจะบอกว่ายังไงหรือแบบไหน คุณก็คิดจะสร้างอะไรของตัวเองขึ้นมาอยู่ดีในช่วงนี้ หรือบางทีก็มีกำลังใจก็ได้ เพราะไพ่ไม้เท้าหมายถึงกำลังใจ หรือคิดจะสร้างอะไรของตัวเองขึ้นมา หรือมีอะไรบางอย่างที่มัน ยืนต้นอะมันไม้ยืนต้น ไม่ใช่ไม้ตายแล้ว วันนี้คือผมเป็นคนพูดแรงนะครับผม ถ้าเกิดผมพูดอะไรที่ต้องการเตือนสติใครนี่ผมพูดแรงนะ เพราะฉะนั้นใครที่มาดูดวงกับผม แล้วอันนี้ขอพูดตรงๆนะ แล้วแบบบางทีแบบอย่างงู้นอย่างงี้นะ บางทีผมก็พูดเตือนสติตรงๆ แต่อะไรที่เลี่ยงได้ผมก็จะเลี่ยงนะ ไพ่ใบนี้ คือแฮงแมน ผมจะบอกว่า ทุกอย่างไม่ว่าคุณจะเริ่มต้น หรือจะทำอะไรบางอย่าง ไพ่นี้ยังบอกถึงสภาวะธุรกิจของคุณ ยังช้าๆ ยังไม่ได้เป็นอะไรที่หวือหวา เพราะไพ่ ถ้วย ไพ่ไม้เท้า เป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น หรือไพ่ที่สภาวะยังทรงๆ เพราะฉะนั้นถามว่าธุรกิจของคุณถ้าใครมีธุรกิจใหญ่โต มันไม่ใช่ไม่ work นะ มันหมายถึงว่ามันยังอยู่ในช่วงที่แบบวงยังกลางๆ ยังไม่ได้แบบว่าเป็นช่วงที่พุ่งทะยาน แสดงว่าใครที่อยู่ในช่วงนี้ความจริงนับตั้งแต่ เริ่มผมไม่พูดนะว่านับตั้งแต่ไหน แต่ผมจะบอกว่า มันต้องอดทนรอ บางคนอาจจะอดทนรอยาวเลย หลายราศีนะ อดทนรอยาวเลย เพราะว่าช่วงนี้เป็นอะไรคุณคงรู้ดี เพราะว่าเห็นไหมอดทนรอยาวเลย รอจนกว่าแสงสว่างแห่งความหวัง จะมา เพราะหลายคนเนี่ยมีปัญหาเรื่อง เงิน มีปัญหาเรื่องอะไรต่างๆ ก็มีปัญหาพวกนี้ได้เหมือนกัน แต่ถ้าเกิดไม่มีไฟแห่งความทะเยอทะยานหรือไฟแห่ง เขาเรียกว่าไฟแห่งความหวัง หรือไม้เท้านี้เกิดขึ้นมาเนี่ย คุณจะ พูดตรงๆนะ เป็นโรคซึมเศร้า หรือจอด หรือไม่มีแรงไฟที่แบบว่ามันจะพุ่งขึ้นมา มันสำคัญมากโดยเรื่องธรรมะ ผมจึงบอกว่าควรที่จะเรียนรู้เรื่องธรรมะ หรือมีธรรมะประจำใจ แล้วไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกถึงว่าอดทนยาวๆ แล้วจะ พบแสงสว่างหรือมองมุมกลับก็ได้ว่า คนอื่นที่มีปัญหามากกว่าเรา คนอื่นที่อะไรอย่างเงี้ย ยังมีอีกเยอะ เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเรามัวแต่ท้อแท้ก็ไม่เกิดอะไรนะครับผม แต่ถ้าถามว่าใครการงานการเงินเป็นยังไงสำหรับราศีมีนในช่วงนี้ โดยเฉพาะช่วงเดือนพฤศจิกายังทรงๆอยู่ยังไม่ค่อย work เท่าไหร่ ก็ถือว่าใครที่ work ก็ถือว่าโอเค ก็ถือว่าหมายถึงว่ายังโชคดีอยู่ นะครับผม ยังโชคดีอยู่ แต่ผมจะบอกว่าทุกอย่างถ้าถามว่าใครที่ work เพราะอะไร เพราะคุณยังมีไพ่ใบนี้อยู่ ไพ่The Hierophant The Hierophant หมายถึงว่า มันหมายถึงยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ยังมี ผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ ใครไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ น้อยมากสำหรับชาวราศีมีนที่ไม่เชื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ถามว่ามีไหมมันก็มี ไม่เชื่อใน ธรรมะ ไม่เชื่ออะไร แต่ผมจะบอกว่าไพ่ใบนี้คือธรรมะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่หรือผู้ที่อยู่เหนือบังคับบัญชาของคุณ จะสามารถช่วยเหลือคุณได้ เพราะนี่คือไพ่ใบสรุป สิ่งนี้จะช่วยเหลือคุณได้ ใครที่มีความ คิดที่ไม่ดี ก็ต้องเอาไพ่ใบนี้มาช่วย ผมจะบอกว่าใบนี้เป็นใบตัดสินทุกอย่าง ราศีมีนบางทีมีความคิดที่ผิดแผกไป มีความคิดที่ไม่ค่อยดี ใบเนี้ยก็แก้ทุกอย่าง ธรรมะ แล้วก็เกี่ยวกับ ศาสนา หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือบางทีก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณ เรื่องผู้ใหญ่ เรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือตัวช่วยที่จะมาช่วยคุณได้ หรือบางคนผมจะพูดตรงๆที่ยังดีอยู่สำหรับราศีมีน ใครที่มีตัวช่วยแบบนี้ดีครับ ผมพูดได้เลย รับประกันได้เลย บางคนนะ ช่วงที่แย่ๆนะ ก็เข้าทางธรรม เนี่ยแหละคือตัวช่วย ก็จบไปสำหรับดวงชะตาคนเกิดราศีมีนในเดือน พฤศจิกายน พ.ศ. 2565 แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ซีใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระ256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีทาระ256ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับ ก็ทักรายละเอียดสอบถามค่าครูเข้ามา หรือยังไงก็แล้วแต่ก็สอบถามค่าครูเข้ามารายละเอียดดูลายมือไพ่ซี2อย่าง หรือจะดูอย่างไรหนึ่งก็ได้ไลน์ดีทาระ256หรือจะเป็น Line OA Line Official Account ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง2ช่องทางนะครับผม Line ทาระ256 Line OA นะครับผม จะ2ช่องทางทางไหนก็ได้ แต่ผมไลน์ช่องทางหลักยังเป็นทาระ256อยู่ช่องทางรองเป็น Line OA ถ้าช่องทางไหนผมไม่ตอบไปผมก็ อีกช่องทางนะครับผมก็ สักช่องทางผมต้องตอบไปแหละ แต่ว่าถ้าใครที่ ติดต่อมา ผมจะบอกว่า ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นโซเชียลของผมทุกช่องทางเนี่ยไม่มีผู้อื่นมาร่วมด้วยผมตอบเขาเรียกว่าผมจัดการเองคนเดียวมันอาจจะล่าช้าหน่อยหรือว่าไม่ได้มีการ active หรือมันเขาเรียกว่าไม่ได้มันล่าช้าหน่อยอ่ะเพราะว่าผมจัดการเองคนเดียวไม่ได้มีคนอื่นเข้ามา ทำอะไรเท่าไหร่เพราะว่าผมจัดการเองคนเดียวนะครับผมก็อาจจะล่าช้าหน่อยก็ขอประทานโทษ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว เวลาดูเนี่ยผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ที่บอกไปแล้วนะครับผมดูก็เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์สดๆผ่านทางโทรไลน์ก็ speaker สดๆผ่านทางโทรไลน์ก็ตอนนี้ผมเริ่มมาดูทาง Line OA หรือ Line Official Account บ้างแล้วแต่ว่าช่องทางหลักยังเป็น Line ธารัช26อยู่แต่จะเริ่มมาทางนี้บ้างเพราะว่าถ้าเกิดดู Line ปกติไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเขาเรียกว่า Line มันจะมีผู้ที่เขาเรียกว่าลูกค้ามันจะเต็มก็เลยต้องมาทาง Line OA หน่อยนะครับผม นี่คือวิธีการดูลายมือพี่ซีทางออนไลน์ส่วนมีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานมีลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบ นะครับผมลายมือพี่ซีโง่เฮงตัวเลขแบบที่สำนักงานขอ location ขอที่อยู่มาได้แบบ VIP นะครับผมก็ประมาณนี้ส่วนมีวิธีหนึ่งคือธรรมดาลายมือพี่ซีจำกัดเวลาที่1ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานมี2วิธีนะครับผมคือแบบ VIP กับแบบธรรมดาที่สำนักงาน ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเยอะๆเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนใหม่นะครับผม เพื่อญาติของคุณมิตรของคุณ คนที่คุณรักคนที่คุณห่วงใยหรือพ่อแม่ของคุณได้รับสิ่งที่ดีๆกดแชร์ไปเขาเหล่านั้นเพื่อให้เขาไม่พลาดสิ่งดีๆนะครับผม ก็ประมาณนี้วันนี้ลาไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ